เป็นไงบ้างคะพี่กบเห็นบอกผอมลงใช่ไหม
หน้าตอบเลยใช่ไหม
ช่วงนี้ ค่ะ
ก็จากที่ออกงานมาหลาย ๆ ครั้งค่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่าโหแก้มเราใหญ่เนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางครั้งถ่ายรูปออกมาก็คืออาจจะเป็นว่ามันถึงจุดแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่เราควรจะต้องผอมลงอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เกี่ยวเรื่องกับการทำงานใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
คือตอนนี้มีงานแค่พิธีกรแล้วก็งานอีเวนต์อะไรเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกแบบเคยตั้งใจไว้ว่าถ้าเกิดจะมีน้องอีกคนควรจะผอมให้ได้เท่ากับตอนก่อนท้องณดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่า เราผอมดีกว่า3 โลครึ่งแล้วค่ะ
ค่ะ 3 โลครึ่งทำยังไงบ้างคะพี่กบ
ประมาณ3 โลครึ่ง ก็ควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายเพิ่มขึ้นนะคะ
พี่การ
ทุกวันเลยค่ะที่ณดาหลับเราก็จะลงมาข้างล่างแล้วมาวิ่ง
ค่ะ
วิ่งวิ่งเป็นเวลา1 ชั่วโมงทุกวันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทานอาหารให้เป็นแบบจำกัดให้มันน้อยลงน้อยมื้อแต่ ปริมาณน้อยแต่ว่าหลาย ๆ มื้อหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยได้เยอะค่ะลงเยอะ
พี่บุ๊กปลื้มไหมพี่ภรรยาแบบผอมลงสวยขึ้น
รู้สึกว่าพอใจ พี่บุ๊กเหรอคะพี่บุ๊กบอกผอมลงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกดีแล้วดีแล้วลดเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ว่าลดแล้วเขาก็คงแหมผู้ชายอะนะ <laughs> ลดนิดนึงก็ดีค่ะ
ตอนนี้พอใจหรือยังคะพี่กบหรือยัง
ยังเหลืออีกประมาณ 2-3 กิโลอยากได้อีกอะค่ะก็ยังคงทำต่อไป
แสดงว่าเตรียมจะมีน้องหรือเปล่าเขาบอกว่า จะต้องผอมลง
ก็เดี๋ยวรอผอมกัน
แสดงว่าคิดไว้ว่าอยากจะมี
มี plan แล้วกับพี่โบคุยกันหรือยังคะพี่กบ
ค่ะ ก็เดี๋ยวสักปลายปลายปีอะไรอย่างเงี้ย
คนนี้ตั้งใจแบบผู้หญิงผู้ชายดี
ค่ะ
อุ้ย มันเลือกได้ป่ะคะไม่รู้
อยากความอยาก
ยังไงก็ได้ค่ะ
อืม
ผู้ชายก็ดีผู้หญิงก็ดีค่ะ
น้องณดาเองนะคะอยากมีน้อง
เคยถามเหมือนกันว่านาดาอยากมีน้องไหมลูกอะไรเงี้ยก็แล้วแต่อารมณ์ค่ะบางทีบางอารมณ์ก็อยากมีค่ะบางอารมณ์ก็อารมณ์บูดหน่อยก็ ไม่มีอะไรเงี้ยแต่ว่าคือรู้สึกสังเกตว่าตอนนี้เขาเริ่มเล่นคนเดียวแล้วก็เริ่มเหมือนพูดเล่นแบบเล่นในจินตนาการเชื่อว่ามันเป็นพัฒนาการหนึ่งของเด็กนะคะแต่ว่าเริ่มเอาพี่กระต่ายมาแล้วแบบพี่กระต่ายตบมือสิคะเริ่มเล่นคนเดียวเพราะว่าเราก็เลยรู้สึกว่าสงสารนะเขาเล่นคนเดียวถ้ามีเพื่อนวัยเดียวกันเล่นก็น่าจะสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางครั้งเขาก็จะแบบบางทีแม่เหนื่อยแม่ก็นั่งเล่นโทรศัพท์บ้างอะไรบ้างซึ่งไม่บ่อย ตามตรงว่าไม่ได้บ่อยอะไรเงี้ยพอเขาเห็นเขาก็จะรู้สึกว่าแบบ ไม่ได้อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกไม่ได้อยู่คนเดียวลูกโอเคเลิกเล่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีถ้ามีเพื่อนเขาก็จะสนุกขึ้นเลย
ตอนนี้น้องประมาณกี่ขวบแล้วคะ
2 ขวบ 2 เดือนค่ะ
อืมก็คือถ้ามีน้องอีกคนก็พอดีเนาะ
เขาก็ได้เป็นเพื่อนเล่นกันบ้าง
ค่ะอีกกระแสข่าวหนึ่งเขาบอกว่าแบบว่าฟิตหุ่นเพื่อที่แบบจะกลับไปเล่นละครนี้จริงไหมคะ
ในละคร ไม่จริงค่ะไม่จริง
มีติดต่อมาไหมเอ่ย
มีค่ะก็มีติดต่อมาแต่ว่า บทก็ดูดีเชียวละอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ณดาไม่มีพี่เลี้ยงอะค่ะตอนนี้เลี้ยงเองก็เลยไม่สามารถเอาไปฝากกับใครได้เลยค่ะแล้วก็ยังต้องเลี้ยงลูกอยู่ค่ะก็เลยคิดว่า คงยังไม่ได้รับงานที่เป็นใช้เวลาเยอะๆอะค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
เหมือนเขาบอกว่าเหมือนแบบเราจะถูกประกบคู่กับพี่เบิร์ดอะไรอย่างงี้
ละครก็ยังไม่มี
อ๋อ
ก็ต้องบอกว่า เรื่องที่จะได้ทำงานร่วมกับพี่เบิร์ดหรือไม่เนี่ยตอบไปหลายครั้งแล้วตอนนี้ก็ยังยืนยันคำตอบเดิมว่ายังไม่มีใครติดต่อมานะคะยังไม่ได้รับการติดต่ออะไรเงี้ยก็ ค่ะ
แฟนๆอาจจะหลายคนอยากจะเห็นมีโอกาสสักครั้งไหมคะพี่กบ
โอ้กบเชื่อว่าในชีวิตของนักแสดงคนหนึ่งถ้าได้มีโอกาสได้ทำงานกับพี่เบิร์ดเนี่ยใครก็อยากทำนะคะแต่ว่าอย่างตัวกบเองเนี่ยต้องตอบก็ตอบไปแล้วจริงๆว่ายังไม่มีใครติดต่อมารบกวนช่วยเดาเป็นคนอื่นนิดนึง <laughs> ลองไปถามคนอื่นดูบ้างเพราะว่ามันคงไม่ใช่กบแน่ๆค่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้ณดาไม่มีพี่เลี้ยงถ้าเป็นละครในช่วงนี้เนี่ย น่าจะยังไม่ได้เล่นแน่ๆ
งั้นอย่างนี้ต้องรออีกสักพักเลยเพราะว่ามีโครงการจะมีน้องคนที่สองด้วยโอ้ยนี่ก็อีกสักพักนานๆเลย
มีน้อง มีคิดไว้ไหมคะว่าจะคงอาจจะไม่ได้กลับมาเล่นแล้วเพราะว่ามันทิ้งช่วงมานานแล้วด้วยแล้วจะมีน้องคนที่สองด้วย
ก็คือคิดว่าจะเลิกไปเลยหรือเปล่าเนี่ยยังไม่ได้คิดนะคะเพราะว่าแต่ว่าเราก็เอาในส่วนสำคัญตรงหน้าเราก่อนแล้วก็วัตถุประสงค์ความต้องการของเราในตรงหน้าในเวลาใกล้ๆอันเนี้ย ในครึ่งปีนี้อะไรอย่างเงี้ยก่อนแล้วเดี๋ยวตอนนั้นถ้ายังมีละครติดต่อมาค่อยว่ากัน
อืม
ถ้าไม่มีติดต่อมาก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าสิ่งที่เราได้ทำเอาไว้ในอดีตก็เป็นความภาคภูมิใจของเรา
ทางพี่บุ๊กนะคะอยากจะให้พี่กบรับหรือไม่อยากให้รับบ้าง
พี่ปุ๊กไม่ว่าอะไร
ก็คือแล้วแต่
พี่ปุ๊กไม่ได้ว่าแล้วแต่